อ่าครับ เอ่อคราวคราวแล้วเราได้พูดถึงเรื่องของการเตรียมตัวก่อนเรียนไว้ ด้วยการเตรียม สร้างอีเมลใหม่ เพื่อที่จะไว้ใช้ในการเข้า Classroom และการเตรียมพื้นที่ ของ Google Drive ไว้ใส่ไฟล์เรียน แล้วก็ได้มีเรื่องของการที่จะ บันทึกคลิปไว้ดูทบทวนเพื่อทำงานส่ง ส่งอาจารย์นะเนี่ย แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ยังมาเจอปัญหาใหม่อีกจะได้ในในในครั้งนี้คือปัญหาของการที่ว่า เราใช้ซอฟต์แวร์ที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์แต่มันจะมีสิทธิ์การทดลองใช้อยู่แค่ประมาณเจ็ดวัน สมมุติว่าเราลง การใช้งานของ Photoshop ไปแล้ว ในส่วนของพื้นฐานไปแล้วมันมันก็จะหมดของคอร์สไปแล้วแต่ถ้าเราไปลงคอร์สที่เป็น Advanced ขึ้นมาเนี่ยเราจะไปใช้สิทธิ์ฟรีเจ็ดวันเนี่ยไม่ได้ละ มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้น หลายๆคอร์สที่ผมเจอมาก็ทั้งของค่าย Autodesk ก็ก็ก็โดนนะของ LabVIEW ก็โดนมันจึงทำให้ผม นึกถึงเรื่องที่ว่าผมเคยสอนเรื่องการจัดการข้อมูล การจัดการข้อมูลผมได้เอา Win to Go ที่สร้างลงแฟลชไดรฟ์นะมาใช้เป็นตัวจัดการข้อมูลเวลาที่ Windows เสีย แต่ในคราวนี้เราจะเอา Win to Go เนี่ยมาลงใน เอส เอส ดี เพื่อใช้ มามาใช้เป็น Windows สำหรับการเรียนรู้ เพื่อที่ว่าพอจบคอร์สแล้วเราเราจะเริ่มคอร์สใหม่เราก็ ทำการโค้ด Win to Go ลงไปใหม่เราก็จะได้ Windows ที่เอี่ยมๆไว้ลงของคอร์สใหม่ กับเมลใหม่มันก็จะลง ซ้ำได้อีกเจ็ดวัน มันก็เป็นแนวทางที่ผมได้เอามาใช้อยู่ สองสาม คอร์สแล้ว ส่วนอุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะมันก็จะมีพวก เดี๋ยวผมหารูปให้ก่อน มันจะมีสาย ยู เอส บี to SATA เนี่ย ให้ใช้เป็นสาย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะฮะถ้าเป็น สองจุดศูนย์ มันจะทำงานได้ช้า แล้วก็ สิ่งที่จะเตรียมมาใช้อย่างก็คือ เอส เอส ดี จะใช้เป็นเก่าที่เราเลิกใช้แล้วเพราะว่าความจุมันน้อยมัน เพราะเมื่อก่อนจะใช้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบแต่เดี๋ยวนี้มันก็จะใช้เป็นสองร้อยสี่สิบ ห้าร้อยอะไรเงี้ยไปแล้วซึ่งตัวเก่ามันก็จะเหลืออยู่เราก็เอามาใช้ใน ในในในการทำครั้งนี้ได้ ก็จะมีแค่สองอย่างเนี่ยเออเออมีมีมีแฟลชไดรฟ์อีกตัวนะฮะใช้ในการสร้าง แต่ในที่นี้ผมจะสร้างไฟล์ไว้ให้เลย เพราะว่าการสร้างไฟล์เนี่ยจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง อ่าผมผมจะสร้างไฟล์สำเร็จมาให้ แล้วก็เดี๋ยวจะ อัพขึ้น Google Drive ไว้ให้นะครับ แล้วก็จะเก็บไว้ให้ประมาณสักสิบวันนะใครจะใช้ก็มาดาวน์โหลดไปได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ไว้ใต้คลิป อ่าที่แปะไว้ในโน้ตนะฮะ ในขั้นตอนของการทำเนี่ยผมได้บันทึกคลิปไปแล้วเพราะว่ามันยาวมากผมต้องมาตัดต่อ มันก็จะเริ่มด้วยการ ด้วยขั้นตอนของการดาวน์โหลด Windows นะ เราก็พิมพ์ Windows สิบ ลงไปนะ พิมพ์ Windows สิบ ดาวน์โหลดเพราะว่าเราใช้ Windows สิบเอ็ด ไม่ไม่ได้เนื่องจากตัว Windows สิบเอ็ด เนี่ย ผมลองดูแล้วเหมือนเขาจะถอดคุณสมบัติของ Win to Go ออกไปแล้ว อันนี้เราก็มาเลือก ดาวน์โหลดเครื่องมือนะฮะ เอ่อพอพอเราได้เครื่องมือมาแล้วเราก็ จะไปคลิกเพื่อเปิดเครื่องมือนี้ขึ้นมา ตัวเครื่องมือก็จะพาเราไปดาวน์โหลดไฟล์ รอสักครู่นะ ภาพมันไปอยู่อีกจอนึง ในขั้นตอนนี้เราก็ต้องยอมรับเงื่อนไขของของเขาไปโดยกด accept ไปนะฮะ ช่วงช่วงนี้โปรแกรมจะติดต่อกับทางทางเซิร์ฟเวอร์ของของ Microsoft เพื่อที่จะขอดาวน์โหลดไฟล์มา อ่า มันจะมีตัวเลือกอยู่สองตัวเลือกให้ตัวเลือกที่ create เพื่อที่จะสร้างไฟล์ ไอ เอส โอ นะ ในตัวเลือกที่เป็นสีเทานี่คือ อ่าเขา จะจะเลือกมาให้เราให้ให้ให้ตรงกับสเปคเครื่องเก่าของของเรา แต่ถ้าเราจะเลือกเองเราก็ไปคลิกเครื่องหมายถูกออกได้ แล้วก็เลือกเองทำตามที่เราต้องการได้นะ ขั้นตอนนี้จะเป็นเรื่องของการดาวน์โหลดไฟล์ที่จะนำมาทำเป็น Windows เอ้ยเป็น ตัวติดตั้ง Windows ก่อนนะ เนี่ยมันจะมีตัวเลือกอยู่ตรงนี้ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการเลือกที่จัดเก็บนะถ้าใครมีพื้นที่ที่ที่เป็นไดซีเหลืออยู่น้อยแล้วก็ให้ไปเลือกที่ไดอื่นได้นะเพราะว่าถ้าน้อยเกินไปเนี่ยมันจะไม่ยอมให้ดาวน์โหลด เพราะว่าการดาวน์โหลดมามันจะมาเป็นไฟล์ใหญ่ก่อนแล้วมาบีบอัดลงอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมจะเก็บไว้ในไดดีนะแล้วก็ตั้งชื่อเป็น Win สิบ เวอร์ชันยี่สิบสอง เอช สอง ตั้งชื่อเสร็จแล้วก็เซฟลงไปนะ มาที่เซฟเนี่ย โปรแกรมก็จะเริ่มทำการดาวน์โหลดลงมา ขั้นตอนนี้เนื่องจากมันใช้เวลาเยอะผมก็เลย เทข้ามไปให้ อันนี้มันเสร็จแล้วเราก็คลิกที่ finish ไปได้เลย วันนี้เน็ตหน่วงจัง โอเคเอ่อผมได้ทำการย้ายมารวบรวมกันไว้ในโฟลเดอร์เดียวกัน เดี๋ยวไฟล์ในโฟลเดอร์นี้ผมจะอัพขึ้นดาวน์โหลดไปให้นะเป็นเป็นไฟล์ที่จะใช้ไว้ใช้ในการทำ อันนี้ก็เปิดโปรแกรม Rufus ขึ้นมานะ ในส่วนของ Rufus นี่ จะมีส่วนของการเลือกไฟล์ เราก็เข้าเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาตัวติดตั้ง ตัวตัวตัวเลือกไฟล์เนี่ย ให้ให้เราคลิกตรง select เนี่ยแล้วก็ไปเลือกไฟล์มาแล้วก็จะชื่อไฟล์ก็จะมาขึ้นตรงนี้ ในค่าค่าเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นเป็นการสร้างตัวติดตั้งนะแต่คราวนี้เราจะสร้าง Win to Go แล้วก็คลิกแล้วก็เลือก Win to Go ในส่วนของ Win to Go นี่มันก็จะมีอยู่สองแบบก็คือแบบที่เป็น เอ็ม บี อาร์ กับ จี พี ที ในที่นี้เราจะสร้างเป็น เอ็ม บี อาร์ แล้วให้บูตได้สองระบบนะ อ่าเนี่ยเราเรามาเลือกเป็น จี พี ที เอ เป็นเป็น เอ็ม บี อาร์ ตรงนี้แล้วให้มันบูตได้สองระบบ ต่อไปเราก็จะมาตั้งชื่อตรงนี้นะ ผมตั้งชื่อเป็น วี ทู Go นะ ก็ตรวจสอบดูว่าตั้งค่าไว้ถูกต้องแล้ว เราก็มาคลิกที่ Start นะ ในการคลิกที่ Start เนี่ยมันก็จะถามดูก่อนนะว่าแฟลชไดรฟ์ที่เรานำมาเสียบไว้เนี่ยก็คือคือตัวเนี้ย เรามีไฟล์ข้อมูลอะไรอยู่หรือเปล่า มันจะถามถามย้ำมา ถ้าถ้าเรามีไฟล์เราก็ต้องออกก่อนนะ เพราะว่ามันจะจะ format ลบไปหมดเลย เวลาที่คลิก Start มามันจะถามขึ้นมาทีนึง ถ้าเรามั่นใจว่าไม่มีไฟล์อะไรที่เราต้องเก็บแล้วเราก็ค่อยตอบโอเคไปนะ มันเลือกเวอร์ชันนะตอบพอเราพอเราตอบโอเคไปแล้วมันก็จะเริ่มทำการ แตกไฟล์ลงมาให้ ขั้นตอนนี้ผมใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง ดังนั้น ก็เลยเป็นเหตุผลที่ต้องทำเป็นคลิปทำสดไม่ได้ เสร็จแล้วก็คลิกที่โค้ดนะ สิ่งที่เราได้มาก็คือเนี่ยคือกลุ่มไฟล์กลุ่มนี้ ผมจะเปิดเปิดเปรียบเทียบกับไดซีให้ดู อันนี้คือคือ Windows ที่เรามีอยู่แล้วฝั่งซ้ายมือเนี่ยแล้วอันนี้คือสิ่งที่เราสร้างไฟล์ขึ้นมาในแฟลชไดรฟ์เป็นโกขึ้นมาซึ่งเราจะต้องนำไป โค้ดใส่ เอส เอส ดี อีกทีหนึ่ง ในการที่เราจะโค้ดเนี่ยเราก็จะเดี๋ยวผมขอพอตรงนี้ไว้ก่อน ในการที่เราจะโค้ดเนี่ยเราควรจะมาจัดการตัว partition ดูก่อน ตัวตัว partition ก่อน ซึ่ง partition เนี่ยผมก็จะ มีไว้ให้แล้วอยู่ในไดรฟ์ ตัว partition wizard อยู่ใน เนี่ยตัว partition เออเดี๋ยว อยู่ เนี่ยอ่าผมเก็บไว้เป็นโฟลเดอร์เนี่ย ก็คือเราต้องดาวน์โหลด ส่วนรายการดาวน์โหลดนี้ผมทำไว้ให้แล้วเดี๋ยวผมจะ ให้ดูว่าเราจะต้อง อ่า เตรียมดาวน์โหลดอะไรลงมาบ้างเนี่ยเราจะมีลิงก์ไว้ให้นะ ตอนนี้เราจะใช้ตัว partition wizard เพื่อที่จะมาจัดการตัว hard disk อันนี้ก็คือ เอส เอส ดี ที่ผมนำมาทำ มันจะมีความจุอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิก เป็นตัวแรกเลยมั้งที่เคยใช้มา เดี๋ยวเราจะทำการ ลบ partition ทั้งหมดก่อน อันนี้เป็นเป็นตัวที่ผมใช้อยู่แต่เดี๋ยวผมผมจะลบตั้งใหม่ให้ดูนะ ขั้นตอนก็คือมาคลิกที่หัวไดรฟ์คลิกขวา ที่ตรงหัวไดรฟ์เนี่ย แล้วก็ delete partition ออกไปเลย อ่าเนี่ย มาที่ delete partition all แล้วก็ yes เสร็จแล้วเราก็มา apply เนี่ย แล้วก็ yes อีกครั้งหนึ่ง เพื่อยืนยันว่าเราลบแน่ หลังจากลบแล้วขั้นตอนของการที่จะมาสร้างเพื่อ เพื่อเพื่อที่จะให้พร้อมใช้งานมันก็จะมี partition อยู่ มันจะมี partition อยู่สามขนาด ก็คือเป็น partition หนึ่งร้อย เมกเอาไว้บูตแล้วก็หนึ่งร้อยกิกเอาไว้ลง Windows แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะไว้เก็บไฟล์ นิดหน่อย ทีนี้เราก็มาคลิกขวา ที่ตัวไดรฟ์นี้ แล้วก็ create พอคลิกขวาเลือก create แล้วเราก็จะมาตั้งชื่อ ตัวนี้ผมจะตั้งชื่อว่า ยู อี เอฟ ไอ ตรงนี้เนื่องจากหน่วยของมันเป็นกิกะไบต์นะ เวลาที่เราจะเอาร้อยเมกเราก็จะใส่เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับร้อยเมก แล้วก็คลิกโอเคไป ตัว partition นี้จะเอาไว้สำหรับ set set boot เท่านั้นนะก็จะมีไฟล์อยู่ไม่เยอะ เอ่อ ในขั้นต่อไปเราก็จะมาคลิกขวาที่พื้นที่ส่วนที่เหลือนะ แล้วก็ create เสร็จแล้วเราก็มาเลือกเป็น partition แบบ เอ็น ที เอฟ เอส นะ แล้วก็ตั้งชื่อลงไปว่า win to go นะ แต่นี้จะเป็นตัวเก็บ Windows เนี่ยเรากำหนดพื้นที่เป็นหนึ่งร้อยนะ แล้วก็ เราก็จะได้พื้นที่ที่ไปจัดเก็บ Windows ไว้ที่ตรงนี้ แล้วส่วนพื้นที่ที่เหลือเดี๋ยวเราจะสร้างเป็นพื้นที่เก็บข้อมูลเอาไว้เก็บตัวไฟล์โค้ดที่จะไว้โพสต์ซ้ำนะ